สวัสดีครับเพื่อนๆแฟนเพจทุกท่านครับ ผมอาจารย์แดนสุริยาครับ สำนักพุทธโลกอุดร แห่งประเทศมาเลเซียนะครับ อันนี้ ชื่อลำธารคราวนี้ผมอยู่ที่อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่ ผมได้รับเกียรติจากอาจารย์เขตนะครับพาผมมาชม หินศักดิ์สิทธิ์หินอดีตนะครับ ผมสันนิษฐานว่าจะเป็น เบ้าทำพระสมัยโบราณสมัยหลวงปู่ทวดนะครับ สมัยหลวงปู่โลกอุดรนะครับ นานมากนะครับ สมเด็จโตสมัยนั้นนะครับ เขาเรียกว่าห้วยต้นเผือก ต้นเผือกก็คือ เป็นภาษาใต้สำเนียงใต้นะครับโตนก็คือหิน หินโตนหรือว่าแม่น้ำแล้วว่านะครับเผือกนี่ก็เกี่ยวกับ ต้นเผือกก็เกี่ยวกับเบ้า นะครับ เบ้าหรือแม่พิมพ์พระนะครับ แล้วผมจะให้ท่านดูใกล้ๆอีกทีหนึ่งนะครับ ขออนุญาตท่านอาจารย์เขตนิดนึงนะครับโอเคครับ อันนี้ อาจารย์เขตแนะนำได้เลยครับ
องค์นั้นหลวงพ่อทวด
อันนี้หลวงปู่ทวดนะครับ
ครับ
หลวงปู่ทวดนะครับ เป็นพิมพ์ นะครับ เป็น เดี๋ยวนะ นี่
อันนี้
นะครับ จะเป็นพิมพ์พระหลวงปู่ทวดครับเห็นไหมครับ
นี่พระนี่ พระบาท
พระบาทพระพุทธเจ้านะครับ พระบาทนะครับ พิมพ์พระบาท นะครับ นี่แสดงว่าสมัยก่อนมีจำลองอย่าเหยียบลูกเหยียบมาอย่าไปเหยียบอย่าไปเหยียบ มีจำลองพระพุทธบาทนะครับ
อันนี้คือเกิดขึ้นเองตามธรรมชาตินะ
ครับ
ตัวนี้เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
นะครับ นี่ครับนี่
อันนี้สมเด็จ
สมเด็จนะครับ สมเด็จ นี่ครับเป็นพิมพ์พระสมเด็จเห็นไหมครับ เป็นพิมพ์พระสมเด็จ
มีอยู่มากมายเลยนะครับ
ครับมากมายครับ
ในลำห้วยสายนี้มีอยู่มากมาย
นะครับ
เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ โดยการเซาะของน้ำที่ว่า
ตอนนี้ผมจะให้ท่านพูดฟังประวัติของจากอาจารย์เขตเลยนะครับสวัสดีครับอาจารย์เขตครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อเขตเทพชัยครับ
ครับ
เจ้าของกาแฟมูลค้างคาวนะครับ เป็นสถานที่ท่องเที่ยวจุดนี้เป็นจุดที่ ผู้คนหลั่งไหลเข้ามาชมมหัศจรรย์ของหินที่เกิดจากการเซาะของน้ำ แบบธรรมชาติแล้วเกิดเป็น รูปลักษณะคล้ายๆเบ้าพระ จำลองที่ว่า พาไปทำองค์พระอะไรแบบนี้นะครับ แต่มันเกิดขึ้นเองโดยที่ว่าไม่มีมนุษย์สร้างขึ้น เพราะมันเป็นแท่งหินที่อยู่ในลำคลองนี้ตลอดสายเลยนะครับ นี่คือเป็นสิ่งที่ หลายคนแล้วก็มาสัมผัสแล้วก็เกิดความ เลื่อมใส แล้วก็ มากลับไปแล้วก็ได้ มีโชคลาภแล้วก็ บางคนก็ ไป ขวัญดีอะไรแบบนี้นะครับ นี่คือสิ่งที่เกิดขึ้นจากลำธารสายห้วยแห่งนี้อยู่ที่ อำเภอปลายพระยาจังหวัดกระบี่นะครับ เพราะว่า ลำธารสายนี้ มันมีเป็นหลายหลายร้อยปีแล้วแต่เราเพิ่งมาพบตัวนี้ขึ้นเพื่อให้ทุกคน มาชมกันดูว่าสิ่งมหัศจรรย์แบบนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร น่าจะมาสัมผัสดูว่าสิ่งนี้มันมีอยู่จริง และก็เป็นสิ่งที่ไม่ได้มนุษย์สร้างขึ้นอะไรทั้งสิ้น เกิดจากธรรมชาติล้วนๆครับ
อาจารย์เขตครับหินที่เรามองเห็นในลำห้วยนี่จะเป็นเบ้าพระทั้งหมดใช่ไหมครับ
ใช่ครับจะเป็นเบ้าพระ เบ้าพระหลาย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 รูปมีลักษณะแตกต่างกันไป โดยที่ว่า แต่ละรูปก็มีลักษณะเด่นบางรูปก็ตรงกับพระองค์ดัง ๆ เหมือนหลวงพ่อทวด เหมือนพระสมเด็จ เหมือนรางกระสุนอะไรแบบนี้นี่เขาเรียกรางกระสุนนี่รางกระสุนนะครับนะครับ แต่นี่ก็มันมีจะพวกทรายทับอยู่นิดหนึ่งแต่ถามว่าถ้าขัดผิวไว้ดีมันเห็นได้ชัดเลยนะครับ นี่แต่ว่าช่วงนี้น้ำมันเยอะนิดหนึ่ง มันมีทรายเข้ามากลบอยู่ครับ
ครับเสียดายผมไม่มีถังน้ำมาด้วยครับผมมีถังน้ำเราจะตักน้ำในคลองนี่มาล้างให้ท่านดูสักเบ้าหนึ่งนะครับว่า
อ่า อืม อืม
มันจะเห็นชัดไหมนะครับ
อืม
นี่ครับห้วยลำธารอาจารย์เขตครับ น้ำนี้อย่างนี้ตลอดปีไม่มีแห้งใช่ไหมครับ
ก็มีบางช่วงเดือนเมษา
โอ้
แต่ก็ไม่ได้แห้งขอดนะก็มีอยู่ประมาณนี้ระดับนี้นะครับน้ำอยู่ระดับนี้
แล้วถ้าช่วงหน้าน้ำเยอะนี่น้ำจะท่วมหินทั้งหมดใช่ไหมครับ
ถ้าน้ำเยอะ จะมีน้ำท่วมขึ้นแต่ก็ไม่นานนะครับเพราะว่าน้ำมันไหลลงด้านล่างอยู่
ส่วนหินตรงนี้ก็ไม่มีการพัดไปใช่ไหมไม่มีใช่ไหมครับ
ไม่มีครับเพราะว่าหินนี้ถ้าใครเอาไปมันจะที่ผ่านมาก็บอกว่ามีอันเป็นไปบ้างบางคนก็ไปเจ็บ้ไข้ได้ป่วยแล้วก็เอากลับมาคืนที่นี่นะครับนี่คือเป็นสิ่งที่มหัศจรรย์เกิดขึ้นที่นี่นะครับ
โอ